สวัสดีครับมาพบกับ KruHman บันเทิงกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับนะ มาชมนะครับนะมาแล้วก็มารีวิวนะครับ Ranger ตัวใหม่นะครับประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ เมื่อวานนะครับวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนตุลาเนี่ยนะครับก็ได้มีการ ปิดเซิร์ฟเพื่อซ่อมบำรุงฐานทัพนะครับเพื่ออัปโหลดข้อมูล Ranger ใหม่ต่างๆเข้ามานะครับนะอ่านะครับก็เปิดเซิร์ฟประมาณ สิบแปดนาฬิกาตรง เปิดได้จริงๆนะครับเปิดได้จริงๆแล้วก็เข้ามาได้จริงๆแล้วหลังจากนั้นมีคนเนี่ยเข้ามาเยอะจนกระทั่งว่าเซิร์ฟมันล่มพอเซิร์ฟล่มปุ๊บนะครับหรือว่าระบบยังรีเซ็ตไม่ดีอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ก็ทางเกมก็ได้ปิดเซิร์ฟต่ออีกครึ่งชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นก็ได้เข้าเกมได้ตามปกตินะครับ นะ ซึ่ง อ่า Ranger ตัวใหม่ทีมฮาโลวีนรอบนี้นะครับที่เข้ามาเดี๋ยวผมจะเปิดสมุดสะสมให้ดูนะครับมีอยู่สามตัวด้วยกันนะครับนั่นก็คือเราไล่ตั้งแต่ตัว แสงมืดก่อนดีกว่านะครับนี่ครับอ่าเปิดตัวเก้าดาวไปเลยนะครับมูลกับปะผู้ชุ่มฉ่ำนะครับเป็นธาตุมืดสายว่องไวนะครับยืนจุดนี่ครับเจ็ดร้อยโอ้โห นะยืนจุดเจ็ดร้อยนะพูดง่ายๆว่าคล้ายๆว่าก๊อปปี้บาวไกรทองมาเลยเจ็ดร้อยแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่เก้าสิบนะครับนะแต่ว่า skill นะครับการโจมตียกเลิกเพราะว่าอมตะห้ามใช้ทักษะเนี่ยคล้ายๆกับบาวยมอ่าแต่ของบาวยมมีทักษะอันที่สี่เพิ่มเข้ามาก็คือเชิญชวนนะครับไอวิญญาณนะครับนะที่ลอยมานะครับ อ่าส่วนอันนี้ก็คือคล้ายๆกับ อ่า Ranger ตัวนั้นอะอะไรนะอ่า นะครับนะผมจำชื่อไม่ได้นะครับแต่ว่า ไอ ดี นี้มีนะครับนี่ครับอ่า power นะครับ และหลังจากนั้นครับตัวต่อมาก็คือตัวนี้ครับค่อนข้างกากนะอ่าไหวพริบไฟนะครับก็คือโคนี่วิญญาณเรืองแสงนะครับเราไม่ต้องไปดูนะตัวนี้กากนะครับนะต่อไปตัวอีกตัวหนึ่งก็คือนี่ครับบราวหัวหน้าอสูรนะครับตัวนี้ค่อนข้างใช้ได้นะครับของผมสมได้ได้ด้วยนะครับเพราะว่าอมตะนะครับนะโจมตีแล้วก็ลดต้านครับตัวนี้ใช้ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็อันนี้ไม่มีอะไรเยอะนะครับหลบทักษะแล้วก็สะท้อนทั้งเวทและก็กายนะครับนะสองร้อย สองร้อยโอ้โห นะครับ เยอะนะสองร้อย สองร้อยนะครับแต่ สมัยนี้เนี่ยมันไม่ใช่ยุคของสะท้อนนะครับทักษะแล้วนะครับอ่ะมาดูกันครับ Ranger ที่ผมอ่า ไอ ดี นี้คือ ไอ ดี ที่สองนะครับ ไอ ดี แห่งสายการบินเห็นไหมครับมีตัวนี้อยู่ผมปรับเกียร์แล้วนะครับผมเอาเกียร์ธนู อ่าปืนคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์มาใส่ให้กับนี่ครับมูลกับปะเลยนะครับนะอ่าเมื่อคืนผมสุ่มไปผมมีอยู่สองร้อยแปดสิบใบนะครับตอนนี้เหลืออยู่สองร้อยสิบครับเจ็ดสิบตัวครับได้ครบเลยนะเจ็ดสิบตัวได้ครบเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวผมสามารถนี่ครับอัพตัวกาชาขึ้นมาอีกยี่สิบใบเพราะว่าในร้านค้าของเดือนนี้ผมยังไม่ซื้อเลยนะครับสี่รอบแล้วก็ คะแนนไมล์ของผมก็มีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เรามาดูครับเรามาดูนะผมจะมารีวิวตัวนี้เป็นหลักนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูตัวนั้นนะครับนะตัวมูลกับปะธาตุมืดเรามาดูตัวนี้กันก่อนนะครับผมสุ่มได้แล้วก็ผมก็สลับเกียร์กันเมื่อคืนแต่ผมลองใช้งานแล้วใช้งานไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวผมจะสลับเกียร์กลับมาให้คนเดิมตัวเดิมนั่นก็คือไทจินะครับ อ่า ตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับยืนจุดสามสิบนะถ้าจะไม่ผิดอ่ายืนจุดสามสิบก็คือจี้เลยนะจี้ป้อมเลยพูดง่ายๆนะครับแต่ว่าไม่ค่อยดีนะลองใช้งานแล้วจริงๆนะครับ แต่ผมจะมารีวิวตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบใน stage หลักและทดสอบกับ ไอ ดี หลักแล้วก็ ไอ ดี สาม ของผมนะครับ มาดูกันครับนะมูลกัปปะผู้เรียบลื่นนะครับสายว่องไวนะครับนะอ่าตอนนี้เนี่ยไฮเปอร์เม็กนะครับมีพลัง โจมตี อยู่นะครับสองล้านสามนะครับสองล้านสามนะครับส่วนพลังชีวิตหกล้านเจ็ดนะครับ นะหลังจากนั้น ความเร็วในการโจมตีเนี่ยเร็วนะครับนะหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเร็วมากอ่าเร็วมากอยู่ในเกณฑ์เร็วมากความเร็วในการเคลื่อนที่เก้าสิบเหมือนกับบราวไกรทองนะครับยืนจุดเจ็ดร้อยเหมือนกันเลยนะครับนะอ่านี่คืออย่างอื่นทักษะที่หนึ่ง เจ็ดวิทักษะที่สอง สิบห้าวิฮะผมยังไม่ดูนะ ทักษะที่สอง สิบห้าวิเลยเหรอ เจ็ดวิโอ้โหใช้ได้อันนี้สิบห้าวิ โอ้โห นะครับทักษะที่สองเนี่ยนะ ดีต่อตัวกันบินมาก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 ใช้คำนั้นได้เลยครับมากที่สุดครับนะเพราะว่าเพิ่มพลังโจมตีแน่นอนครับสุดยอดตัวกันบินได้รับผลแน่นอนนะครับเพิ่มความเสียหายของ critical สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหลังจากนั้นก็เปลี่ยนการโจมตีการปกติเป็นพื้นที่นะเป็นการโจมตีพื้นที่เนี่ยก็แน่นอนครับตัวกันบินชอบมากเลยสาม skill นี้ดังนั้นตัวนี้นะครับนะใส่เข้าไปในทีมแล้วตัวกันบินได้รับ buff อันนี้บวกกับ buff ของเขาในตัวโอ้โห ตัวบินไม่เหลือครับหล่นร่วงแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะพามูลกับปะตัวนี้นะครับนะไป อ่าเดี๋ยวก่อนครับก่อนที่จะไปรีวิวในด่านปกติมาดูความสามารถก่อนครับ หนึ่งเลย นะครับต่อต้านการเพิ่มแร่สามร้อยหรือว่า หนึ่งพัน สอง นี่ครับความสามารถใหม่ เจาะโล่ป้องกันนะครับ ผลลัพธ์เข้าข่ายการเจาะบาเรียทักษะ นะครับบัฟพลังชีวิตทักษะพรสวรรค์บาเรียสมบูรณ์แบบพูดง่ายๆเลยในความเข้าใจของผมก็คือเจาะหมดนะครับความการโจมตีปกติของเขาเนี่ยเจาะหมด นะเจาะหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบาเรียสีลงสีเหลืองนะทะลุหมดพูดง่ายๆตัวนี้เนี่ยผมลองแล้วเมื่อคืนนะช่วยทีมได้เยอะเลยนะครับยิ่งผมใส่เกียร์แบบนี้ด้วยนะโจมตีโดนแน่นอนโอ้โห แต่ว่าผมมองว่าที่ผมนะใส่ ฟังก์ชันที่สี่ของ นะคืนปืนคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์ไปเป็นการใช้ skill เนี่ยนะครับเพราะว่าผมมองว่ามันไม่ค่อยออก skill นะครับเมื่อคืนเนี่ยเห็นไหมอัตราการใช้ skill มีแค่สามสิบ ทักษะที่หนึ่งทักษะที่สองก็สามสิบผมมองว่ามันไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพราะว่าผมลองแล้วนะครับ นะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับนะอ่าผมก็ นะครับใส่นะครับ นะผมก็ใส่ฟังก์ชันนี้นะครับเป็น นะ การใช้ skill ทันทีเลยเพื่อให้มันใช้ skill ได้ดียิ่งขึ้นและหลังจากนั้นก็ใช้จริงๆนะครับใช้ดีมากๆนะมามาโอเคนะครับเราไปลองกันใน stage หลักนะครับ stage ที่เราจะไปลองในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปลองสองด่านนั่นก็คือด่านนกก่อนนะครับด่านนกเดี๋ยวผมจะเอาตัวช่วยมาให้นั่นก็คือตัวชนนะครับเพราะว่าตัวชนที่ผมจะเอามานั้นนะครับ ไหนเรียกทีมไหนเมื่อกี้ อ่าทีมแรกครับก็คือ ตัวนี้เลยครับนะ อ่าเดี๋ยวผมจะปล่อยไปทีละตัวก็พอนะครับในส่วนของมูลกับปะนะครับ เอาไปก่อนเลยคนนี้นะ มูลตามไปทีหลัง โอ้ยตกปลาแล้วสุดโอ้ยโคตรชอบตัวนี้ไปแล้วครับ โอ้ ทำไมไม่โดน ใช้ skill ไปแล้วทำไมถึงไม่โดน นะครับรู้สึกว่า damage เบามากนะ ผมว่า damage เบามากๆรอบแรกไม่โดนซะด้วยซ้ำ นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมาเด่นในเรื่องของการโจมตี critical นะ ทีเดียวจอดนะผมบอกให้นะครับถึงแม้ว่า damage เขาจะไม่รุนแรงก็ตามนะครับแต่ว่าการเจาะโล่การเจาะ barrier สมบูรณ์แบบการเจาะ barrier ทักษะอะไรเนี่ย ทีเดียวเปรี้ยงคล้ายๆว่านะอะไรนะเขาเรียกว่า meta critical กำลังจะกลับมาอีกครั้ง กลับมาเฉิดฉายแน่นอนนะครับนี่ครับ เพื่อนเพื่อนเห็นไหมครับ โยนโจมตีปกติมาเนี่ย critical ทุกเม็ดนะครับแล้วก็เป็น critical ตัวใหญ่ด้วยนะครับนะจอดเลยนะผมบอกให้นะครับตัวนี้เป็นธาตุมืดนะยิ่งธาตุแสงก็สามเท่าถ้าเป็นธาตุมืดด้วยกันแล้วหลังจากนั้นไปเลือกความสามารถ นะเก้าดาวนะครับเป็น เจาะธาตุมืดอีกโอ้โหผมว่าธาตุมืดยืนไม่ค่อยได้นะครับเหมือนเมื่อก่อนไงไอ้หนอนแสงหนอนแสงเนี่ยนะครับเขาเอาไว้เจาะธาตุแสงโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่ามีตั้งสองความสามารถที่เกี่ยวกับการเจาะธาตุแสงนะครับเรามาลองด่าน สี่ร้อยสี่สิบสี่ กันอีกด่านหนึ่งนะครับก่อนที่เรานั้นจะไปทดสอบกันที่ด่าน อ่า Stage พี วี พี นะครับนะอ่ามาดูกันนะครับผมปล่อยสองตัวนะอ่าโคนี่ก็สองตัวด้วยนะครับ อ่ะมาดูเห็นไหมครับ นะพวกเราเห็นไหมว่า damage ไม่ค่อยทำอะไรได้เลยกับบอสแต่สิ่งที่สามารถทำความอันตรายกับบอสได้นั่นก็คือ critical ครับ โอ้ย critical พื้นที่ นะครับ โอ้โหแตกนะถ้าเราเล่นเป็นทีมเนี่ยผมจะบอกให้ว่ามันแตกโดยที่ หนักกว่า damage อีกนะนะครับผมจะบอกให้ และที่สำคัญนะครับเหมือนที่ผมพูดไปข้างต้นเมื่อตะกี้นะครับนี่ผมบอกให้เพนะ เหมือนที่ผมพูดไปข้างต้นว่าตัวกันบินชอบมากเลยนะ skill buff ของเขาเนี่ย ตัวกันบินเนี่ยโคตรชอบเลย นะผมว่านะครับนะอ่าไม่รู้ว่านะครับ อะไรนะนี่โคนี่บินของผมเนี่ยจะได้เฉิดฉายต่อไปหรือเปล่านะถ้าจะเล่นผมว่านะต้องเล่นในทีมที่ไม่มีตัวกันบินถ้ามีตัวกันบินแล้วมีมูลกับปะอยู่ร่วมทีมด้วยผม ไปไม่รอดครับต่อให้มีบินสองตัวผมว่าก็ไปไม่รอดนะครับเห็นไหมครับตัวนี้โดดเด่นในทาง critical นะครับนะผมบอกให้อย่างนั้น ผมได้ตั้งทีมเอาไว้แล้วนะอ่ามาดูกันครับเดี๋ยวผมจะพาให้เพื่อนๆนะครับได้ดูก่อนในส่วนของทีมป้องกันของ ไอ ดี ที่หนึ่งนี่ครับผมตั้งไว้ตัวเดียวนะนั่นก็คือนะครับนี่ครับอ่าบราวช้างเก้าดาว max ต่อไป ไอ ดี ที่สาม สองตัวครับบราวยม max กับบราวไกรทอง max ไม่มีโจมตีโดนแน่นอนทั้งสองตัวนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปต่อสู้กับเพื่อนใน พี วี พี กันดูนะครับนะ ต่อสู้กับเพื่อนนะเอา ไอ ดี หลักก่อนนะ <coughs> ผมขอช่วย นะขอใช้ตัวช่วยในส่วนของอ่า ในส่วนของ อ่ามูลนะมูลนะครับเหมือนเดิมนะนี่ครับนะผมใช้ตัวช่วยนะไปเลยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมามาดูกันว่า กับบราวช้างจะเอาอยู่ไหมนะครับผมปล่อยเลยนะ ถ้า บทนะครับใช้ item แบบไหนผมก็ใช้แบบนั้นด้วยนะประเดี๋ยวนะนะครับบราวช้างมี heal แต่ไม่มี barrier นะครับคอยดูนะว่ามัน critical มันเจาะได้ดีแค่ไหนคอยดูนะคอยดูคอยดูสังเกตดีๆนะครับ อ่าสังเกตดีๆนะ คือเล่นจริงเมื่อวานเนี่ยผมเล่นไปแล้วนะเล่นจริงหลายด่าน มันช่วยทีมได้เยอะ แล้วเล่นได้ดีนะครับผมก็เลย นะครับ อ่าทำไมสู้ไม่ไหว เรียบร้อย นี่คือข้อจุดอ่อนของเขาด้วยนะครับนะมันไม่ถึกสายว่องไวอย่างที่เรารู้กันนะครับแต่ว่า นะถ้ามันติดบัฟให้ทีมเมื่อไหร่แล้วก็หรือตัวเขาเนี่ยสามารถเจาะได้แล้วก็ใบได้เนี่ยนะครับนะ อ่าใบก็คือเป็นการปิดทองหลังพระถ้าเจาะได้ก็คือแตกเลยนะประมาณ สี่ห้า วิเนี่ยแตกเลยนะครับถ้าเป็นการติดอ่าติด critical มาดูกันอีกทีมหนึ่งนะครับ มา ไอ ดี สาม นะครับ ไอ ดี สาม ผมใช้ตัวช่วยเหมือนเดิมนั่นก็คือ มูลนะครับอ่าไม่ใช่มูลโคนี่นะครับโคนี่นักเรียนนะครับ อ่ะ ไปดูกันต่อครับ เห็นไหมครับ damage ของเขาเนี่ยนะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย แต่ว่าพอเล่นจริงช่วยได้นะแต่ว่าตอนที่เรามาทดสอบตอนนี้เนี่ย พัดก่อนนะพัดก่อนโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวนะครับไม่ไหว โอ้ยพัดมาจนกระทั่งว่าติดป้อมแล้วอืมติด นะครับในส่วนของ ของบาวยมทูตตัวนั้นอ่ะเออเรียบร้อยนะครับอืมไปไม่รอด นะครับสรุปว่าแพ้นะครับทั้งสอง ไอ ดี นะครับ แต่ยังไม่จบแค่นั้นครับทุกคนนะครับ ไม่ใช่ว่าทดลองกับเพื่อนแล้วจบนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปลองเล่นนะครับไปลองเล่นใน พี วี พี จริงๆกันเดี๋ยวผมขอจัดทีมแป๊บหนึ่งนะครับเอาไทจิลงก่อนนะครับแล้วก็นะอ่า แล้วก็ใส่เข้าไปในทีมแรกนะครับ มามาดูกันนะครับใส่เข้าไปในทีมแรกหลังจากนั้นตัวกันบินครับ นะไฟว่องไว hyper ไป นะครับ พรึบอ่า เดี๋ยวไปเล่นใน พี วี พี สักด่านสองด่านนะครับโอ้ขนนกไม่ค่อยมีด้วยนะครับเมื่อตะกี้ อ่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผม อ่ามีอยู่หนึ่งขนนกใช่ไหมครับอ๋อซื้อมาห้าก็เป็นสามพอดีโอเคนะครับ นะซื้อมาห้าก็เล่นได้สามรอบนะครับ เรียบร้อยครับโอเคนะครับออกออกจนพ้นนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันจริงๆในด่าน พี วี พี นะครับแต่ว่าของผมจะคัดเลือกทีมที่ไม่ค่อยมีตัวกันบินทีมนี้มีไปไม่รอดนะครับนะ มีแต่ว่าเป็นเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเองไปไม่รอดครับทีมนี้ แพ้แน่นอน ทีมนี้เหรอครับไปไม่รอดครับอัพมืดและก็อัพแสงโอ้ยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตอนนี้อยู่ในลีกเพชรสองนะเพชรสองต้นๆนะครับ สามารถดันขึ้นเพชรหนึ่งได้อย่างแน่นอนเพราะว่า ไอ ดี นี้นั้นจบเพชรหนึ่งนะเกือบทุกสัปดาห์นะใช้คำว่าเกือบทุกสัปดาห์นะครับไอดีนี้ได้ครับมามาดูกันนะครับ อย่าเลือกทีมผิดนะอ่าโอเคทีมนี้ครับทีมแรกไปกันเลยครับ รอบที่หนึ่งมาดูกันเลยครับนะ อ่า เราใช้ตัวกันบินสอย นะครับนะ อ่าสอยโคนี่บินของเขาส่วนโคนี่บินของเรา เขาไม่มีตัวสอยแต่ว่าตอนนี้ทีมเขาดันมาแล้วนะ จะรอดไหมหรือจะร่วง เรียบร้อยครับผมว่าน่าจะไม่เหลือ นะครับน่าจะไม่เหลือครับไปก่อนนะครับพัดก่อนแล้วล่ะไม่อยู่แล้วตอนนี้ นะครับไม่อยู่ให้มาประชิดป้อมแบบนี้แล้วนะครับหยุดก่อนพวกคุณ หยุดก่อนนะครับหยุดโอ้ยไทยไอ้นั่นอือหือ มายัดหน้าป้อมผมเลยน่าจะไม่เหลือนะครับ เดี้ยงแน่ๆด่านนี้ เรียบร้อยครับ ผม นะขอใช้คำว่าห้าวเกินไปกับทีมนี้นะครับมีกินโตกิด้วยผมก็มีนะแต่ว่าผมไม่ได้เอามาใช้เพราะว่ารู้สึกว่ามันหนักแร่ นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมก็ปรับทีมใหม่นะครับมาขอลองอีกสองด่านนะครับนะอันนี้ทีมนี้ไม่ไหวนะครับทีมนี้ไม่ไหวอ่ะมาดูกันนะครับนะ อ่าโจมตีรอบที่สองอันนี้มีตัวกันบินนะครับมีตัวกันบินอันนี้ก็มีนะครับมี โอ้มีด้วยนะครับมีด้วยนะ ก็ได้อยู่นะครับได้อยู่แต่ว่าไปก่อนดีกว่าอ๋อทีมนี้พอได้ครับพอได้ครับ มา มาดูกันต่อนะครับ ตอนนี้ไป อ่านะครับ ไปครับ โอ้โห โจมตีหนักมาก ไปหืม อืมจะเอาอยู่ไหมจะเอาอยู่ไหม ไหนอมูลกับปะไม่เจิดฉายเลยหรือว่าทีมผมมันยังปรับ ไม่เข้ากันหรือว่าเข้ากันไม่ดี ทั้งที่ทีมเขาไม่มีตัวกันบินนะจัดการให้ได้สิ อุ้ย จะไหวไหมเนี่ย โอ้โห นะครับ เฉียดฉิวครับใช้คำนั้นนะของเราก็เกือบแตกแล้วนะของเขามาแตกซะก่อนเออนะครับ หวัดเสียวมากนะครับเล่นตัวบินในเกมที่ตึงๆแบบนี้นะครับนะตึงสำหรับทีมผมนะไม่ใช่ตึงสำหรับทุกคนนะครับอันนี้มีตัวกันบินไม่เอานะครับ นี่เวลร้อยสี่สิบไม่ไหวครับเกียร์ค่อนข้างที่จะดีนะครับ มีตัวกันบินต่อไป มีตัวกันบิน ทีมนี้เหรอมีครับไม่ไหวครับ อ่ามีตัวกันบินอีกแล้วนะครับอ่าต่อไปมีครับต่อไป มีครับ มีอีกแล้วครับ โอ้ยพอได้เลือกกันนะครับนะ เพราะว่าถ้าเลือกทีมที่มีตัวกันบิน นะ โดนสอยนะโดนสอยร่วงแน่ๆต่อให้เป็นเก้าดาวแม็กก็ไม่เหลือนะครับนะยิ่งบทเนี่ยช่วงนี้เนี่ยใช้คำว่าบทค่อนข้างโหดนะครับ เมื่อบทค่อนข้างโหดเนี่ยมันสอยร่วง นะอย่างง่ายดายนะครับใช้คำว่าง่ายดายเลยตัวนี้ได้อยู่นะครับแต่ว่าก็เสี่ยงอยู่นะครับนะ เล็มเอา โอเค อีกด่านหนึ่งมาดูกันครับ นะเราจะพามูลกับปะไป นะไปท่อง พี วี พี กันดูว่า จะใช้งานดีแค่ไหน นะครับ หรือว่าเกียร์ต้องปรับต่อนะครับอันนี้ ต้องทดลองนะต้องทดสอบนะครับ เกมนี้จะดูแค่ทักษะไม่ได้จะดูแค่ตัวไม่ได้นะครับต้องทดสอบต้องทดลองไปเรื่อยๆจนกว่าจะหาที่ลงตัวนะบางตัวเข้ากับตัวนี้ได้แต่บางตัวเข้ากับตัวนี้ไม่ได้แบบนี้เป็นต้น มันหลายเรื่องนะครับนะ เออมันหลายเรื่องนะครับเกมนี้ไม่ใช่ว่าแค่จับตัวไหนมาใส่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 รวมกันมันก็เล่นได้ในลีกที่สูงสูงแล้วมันไม่ได้นะครับเกียร์บางชิ้นก็ อ่ะอย่างที่บอกไปนะมันเออชนะได้ ปานกลางนะไม่ถึงกับขั้นง่ายได้แล้วก็ไม่ตึงมาก ก็โอเคนะครับผมต่อสู้ใน พี วี พี ไปนะครับก็ขึ้นเพชรหนึ่งแล้วตอนนี้นะครับ ต่อสู้ใน พี วี พี ไปสามด่านก็ชนะไปสองนะครับนะทีนี้นะครับในส่วนของอ่ามูลกับปะ ตอนนี้ยังเป็นร่าง hyper อยู่สายว่องไวนะครับ ถ้าให้ผมให้คะแนนนะตัวนี้นะอ่าสำหรับผมผมมองว่าเอาแปดเต็มสิบไปนะครับเอาแปดเต็มสิบเพราะว่ามันยังมีจุดที่ ยังต้องพึ่งตัวอื่นๆเช่น ในตัวของเขาเนี่ยไม่มีฮิวไม่มี barrier ไม่มีเกราะไม่มีอะไรสักอย่าง กรอบบางแน่นอนตัวแบบนี้นะครับต้องพึ่งตัวอื่นคอยฮิวให้นะครับเอาไปแค่แปดพอนะครับเพจอื่นผมไม่รู้นะให้เท่าไหร่นะครับแต่ผมให้แปดเต็มสิบนะครับนะแล้วก็ตัวนี้ผมจะขึ้นเก้าดาวแน่ๆอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เราค่อยไปเลือกเอาน่าจะเอาอันนี้ครับต้านการต้านทักษะของธาตุมืดหรือไม่ก็ สร้างร่างโคลนนะร่างโคลนปกติแต่ว่าอันนี้สุดยอดผมว่านะเออเล่นต้านการต้านทักษะธาตุมืดอันนี้สุดยอดนะ เจาะนะครับเออ critical ได้อย่างแป๊บเดียวแน่ๆนะครับนะสำหรับธาตุมืดก็คือบราวช้างตัวนั้นแตกแน่ๆแน่นอนนะครับนะ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับนะอ่าก็ผมเริ่มเก็บแล้วนะตอนนี้นะครับนี่ครับนะตั๋วกาชามีสองร้อยสิบใบนะครับเก็บไปเดือนหน้าแล้วในส่วนของ ไอ ดี สอง เพราะว่าได้ครบหมดทุกตัวแล้ว ถ้ามีโอกาสนะครับรอบนี้ก็ผมมีอยู่แสนเจ็ดหมื่นหกพันผมก็อาจจะวิ่งในส่วนของ ไอ ดี สอง ได้คอยดูคะแนนก่อนคอยดูก่อนตัวบัฟมีแล้วตอนนี้นะครับนะเฝ้าดูสักนิดนึงก่อนนะครับนะ ก็คอยดูชาวบ้านนะอ่ะโอเคนะครับก็ก่อนที่จะจากลากันไปนะครับก็ขอฝากทุกคนนั้นนะครับกดถูกใจกด subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาได้ว่า คนที่สุ่มได้แล้วเนี่ยใช้งานดีกันไหมหรือว่าจะข้ามไปรอบ collabo เดือนหน้าเลยนะครับหรือว่าไปรอคริสต์มาสเลยอะไรก็มาบอกกล่าวกันได้ในคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ KruHman บันเทิงก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ